กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้อง พบพ้อกับซ่องชะนีป่า มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปงานดอง
ประเพณีลาว
งานดองแบบว่างานแต่งดองประเพณีลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปกับพ่อใหญ่จ่อย นี่ ไปเบิ่งไปชมไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้ไปกับพ่อใหญ่จ่อยสองคนพี่น้อง ไปกินลาบซี้น <laughs> เอาดีๆ เด้อพ่อใหญ่จ่อยเด้อ กำลังเดินทางพี่น้อง กำลังเดินทาง พ่อใหญ่จ่อยเป็นคนขับเนาะ
ขับรถมอไซค์
งานดองก็บ่ได้ไกลจากหมู่บ้านเฮาพอปานใดดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> ขี่ไปขวมห้วยไปก็คือสิแม่นพี่น้องเอ้ย นี่ เมื่อคืนนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปเบิ่งหมอลำเนาะ ว่าเฮากะสิแบบว่าเอฟซีเพิ่นว่าคือบ่ชวนบ่าวต่ายแน่ คือบ่ชวนบ่าวต่ายแน่ ประมาณนี้นะพี่น้อง แบบว่าเฮากะฮู้ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง อีกอย่างนะบ่ได้เป็นงานบุญหมู่บ้านดอกพี่น้องเอ้ย งานบุญเฮือนเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดกองบุญแล้วเขาเจ้าก็เลยเอาหมอลำเรื่องมาลงซื่อๆ ก็เลยบ่ได้ชวน มันเป็นงานแบบว่า งานในเฮือนเขาเจ้าพี่น้อง บ่แม่นว่างานในวัดในอะหยังใด เพราะว่าน้องนัดเพิ่นมาแต่ไสแหละ เพิ่นเลยได้ยินน้องขอดก็มาสู่ว่าซั่น น้องขอดมาสู่ว่า เอ้า ไปเบิ่งหมอลำเรื่อง เพิ่นว่า หมอลำเรื่องอยู่ไสวะ อยู่บ้านโนนสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เมืองสองคอน ใกล้ๆ กับเมืองสองคอนพี่น้อง แม่น คันว่างานหมู่บ้านก็สิชวนอัน ก็สิขาดบ่ได้อยู่ดอก บ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นงานบุญในเฮือนเขาเจ้า เขาเจ้าก็มีแต่เอาหมอลำมาลงซื่อๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง พ่อใหญ่จ่อยเป็นคนขับ
หน้าแต่มันบ่ได้เห็นได้
พี่น้อง เฮากำลังฮอดห้วยพี่น้อง เฮากำลังฮอด วิดจากห้วยไปหน่อยหนึ่งก็แม่นเด้อพี่น้อง งานดอง งานดองเพิ่นมาว่ามาบอกพ่อใหญ่จ่อยดอก เฮาก็เลยไปนำพ่อใหญ่จ่อย มาฮอดงานดองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องมานะ นี่ ยังเฮ้ย อ้าว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เที่ยง
คืน ซุมโตมาก่อนละ แต่มาพร้อมกันบ่จักกับโต หรือว่าแต่เห็นโตย่างออกมาเด้ เพิ่นกะย่างออกมาไปหาบักขอดบักแกด ถ้าขอดกับบ่าวต้นกล้า หากะมา 7 โมงปลาย แม่น
มันย่านน้ำเขียวกัน
เฮ็ดหยังอะนะ
แม่นบอก
<laughs> เฮ้ย โตบอกลูกโตคักเนาะ ลูกโตก็จื่อๆ แม่น
ตีกันแล้วกินน้ำขาวนะ
ก็ได้บ่ได้พากันมา
มันชอบกินแดง
เฮ้ย นักของไผ่ไผไป
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
เอานักของไผ่กับงานดองบ่
มาเชิญกันน่ะ ดอง
เออ มีแต่ดองเนาะ
น้าบ่อเด้อ น้าบ่อกันนี่
น้าบ่อว่านี่
ฮะ มีซอสอีกบ่
ลูกแม่
หากะมาบ่
เอาไปส่งมา ผู้กินเพล
ซอยน้อย
ไว้เนี่ยนะ
พ่อใหญ่จ่อยคุยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เจออาหารดี น้อง มากับพ่อใหญ่จ่อยก็กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่อาหารการกินกะน้ำโค้ก เออ น้ำอันเขียว แต่พี่น้อง
เออ สีดองทั้งหมดม่วง
เขยก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ย เขยก็มาสวยสวย
เขยบ้านใดเฮ้ย
เขยบ้านละบังหูด
เออ
เขาเจ้ามาสวยโพด
ผัวไผ ลูกไผ ผัวไผ
เอ้ยจ้า
ใคร
เห็นบ่คนไทยกับพวกแม่
ตาจุ้ยมานี่ มานี่ มานี่
ดารา
มา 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 โอ้ พอดี
ยืนนิ่งกัน
โอ้ย
ใส่งาน
เออ
ใส่งานยาก
มาใส่บ่เนี่ยนี่นะ มาให้เขาใส่หรือว่ามา
หิวเหล้าได้เลยนี่นะ
นั่ง
โอ้ย
หาเขากินเลยแล้ว
ชาจุ้ย กินอิ่มมาแต่บ้านนาบ่ออยากห่อปะนี่
ห่อหายแม่
ห่อให้
โอ้หายกับร้านเคยได้นะบอกร้านเคยอะ
ไปหัวผู้ใด
หัวผู้ใดบ่จัก
ตัวอียังแหละ
แพ้ว
ว่าแพ้วบ่
แม่นนะ
ห่อหายแม่ร้านเคย
ห่อให้แม่ทำ
เขากินมา
มาแต่บ้านนาบ่อเลย
เขาสิว่าอันคืออันเรื่องเยอะแท้ว่า
ธรรมดาเลยคือ
<laughs>
อันนี้ลูกเตื้อ ลูกเตื้อ
เออหน้าตาเราอยากคล้ายๆแม่นะ ลูกสาวแต๊บมาเด้
แม่น
ใส่
กูเมื่อกี้เนี่ย
มันม่วงนะ
บ่แม่มันอยู่ไสเว้าเขาอยู่กับแม่มันบ่อยู่กับมันบ่ ปากันละอ้ายก็แม่อยู่กันมันแล้วก็พ่อ แล้วแม่ก็ยังมาได้
แม่นลายดองค่ะสี่ดอง
สีดองบ่
จบแล้วก็ดีนะ เขาบอกว่าเตือน อีกกะติกะเตือก็บอกว่ามา จะพ่อเขาจังด่าแม่มัน เออจะพ่อจังบ่มีการสืบหาเองเอ้าคืนนี้มันเรียกว่ามันเป็นอะไรมัน
เจ้าบ่าวพัฒนามาพี่น้อง เจ้าบ่าวยังมาสวย
แต่แรกเขายังมาสุด
แต่เก่าเขาบอกให้เฮาอันมาเคยแก้วเคยเขานะอันนี้เขาบ่ได้บอกให้มาเฮ็ดกินเฮ็ดกินเลยเคย
อะไรเคยเนาะ
มันหลายเลยเนาะ
มันหลาย
แต่เก่าเขาเจ้าก็ เฮาก็ใส่เขาคือกันได้แต่กิน
แต่พ่อจะมาพอดี
ก็กินก็ปรุงให้กิน
ไปงานดองหมักสั่ง
กูนี่เลยสิโห
มันเมื่อยว่า
พี่น้อง
ว่าที่เล่นแต่เศร้าคนเรื่องบนเนี่ย
แล้วบนหนักเอาแต่เศร้ามาเห็น ธรรมดา8 โมงปลาย มันเนี่ยเขาถึงเวลาเลย
อันนั้นแม่น้องก๊อปปี้เห็นยังเนาะอันนั้นเนาะ
เอาสอง อย่าเลยพ่อ
น่าจะส่ำแม่เลย มันปิ
ไปให้เพิ่นนั่งซะลูก ไป ไปลูก
ปะ ปะ เมือนะพ่อ เฮาซอยเรียบร้อยแล้วดองค่ะ
เฮาก็ซอยแล้ว
เจ้าบ่าวบ่มากะเมือแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ บ้านเราบังโหด เฮาบ่ถ่าดอก สิเมือแล้ว
เคยพูดมาก
สวยโพด มาสวยโพด
มาก
โอ้ พี่น้อง ใส่พ่อใหญ่จ่อยมายัง กำลังสิเมือพี่น้องเอ้ย
ดู
ฮะ
เบิ่งดู แม่ก็
แม่บอกก๊อปปี้คือหิ้วจนแขนหนักวะ ได้ยังเนาะ คือหิ้วแขนหนักแขนกอง
ข้าวปุ้นแหน่ น้ำข้าวปุ้นแหน่ ลาบแหน่ แกงแหน่ พี่น้องเอ้ย
โอ้
น้ำแดงแหน่
สุดท้ายมาปันกันบัดนี้ ออกนอก ตอนนี้กำลังเมือเนาะ รอถ่าเขยบ่มาจักเทื่อ เฮาสิเมือ เพิ่นมาส่ง
สาวงามบ้านเพิ่นนะ
ป้า แต่น้องคำก็ลำเป็นนะพี่น้อง
โอ้ย ได้ไทย ได้ไฟ แต่งงานแล้ว เพลงยังวะ
อ้าว ลูกสาวกับลูกชายเต้นมาสั่น จ๊ะเอ๋ ไอคิว
สบายดีป้าลุง
ไอคิว ไอคิว สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก สบายดีป้าลุง เออ
สบายดีป้าลุง
บ่พุงท้องจ้านะ
มื้อนี้นั่นฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง
อากาศฮ้อนอีหลีได้มื้อนี้
เปิดหน้าต่างไปเลยเมื่อคืนนี้ฮ้อน
แม่น
แนมเบิ่งแต่พ่อ
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน โปรดรับทราบค่ะ โปรดรับทราบ สบายดีไหม
โอ้ย
สบายดีก่อน เฮ็ดงามๆ เฮ็ดงามๆ ป้าลุงบ่เห็นเมื่อกี้นี่ เอาเฮ็ดงามๆ เฮ็ดงามๆ ก่อน สบายดีงามๆ เมื่อกี้นี่ สบายดีงามๆ ก่อน
ไล่สำลึกปืนไป
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง สบายดี